เดี๋ยวว่าสาธิตวิธีการใช้นะครับ เอาแจ็คตัวนี้ออกมานะครับ สองตัวนี้นะ ถ้าเราแบตเราเป็นปลั๊กดินก็ใช้นี่ได้เลยนะครับแต่นี่มันเป็น XT เสียบนี่นะ ขั้วบวกขั้วลบโอเค ตัวนี้เป็นบอร์ด balance เสียบเข้าไปได้เลย แบต2เซลล์ก็เสียบนี่3เซลล์เสียบนี่4เซลล์5เซลล์6เซลล์เสียบนี่นะครับ ของเรามันตัวนี้มัน3เซลล์เนาะ เดี๋ยวนะครับก็เสียบนี่ ปึ๊บโอเค นี่ก็เสียบได้เลย เสียบปลั๊ก ไปบ้าน เปิด โอเคครับ ทีนี้ เราเสียบสาย balance ก่อนนะครับตามช่องอันนี้แบต 3S 3S เสียบช่องนี้ แล้วก็มาเสียบปลั๊ก main มันโอเค โอเคนะครับ ให้เราเนี่ยกดเลือกนะครับบวกลบเนี่ย ให้เลือกเป็น ลิเธียมแบตนะครับกดซ้ายขวานี้เลือกเป็นลิเธียมแบตแล้วก็กด enter ยืนยันไป ครับ ทีนี้ด้านบน ให้เราเลือก balance นะครับเมื่อกี้มัน balance อยู่แล้วเนี่ยครับกดเลื่อนซ้ายขวาเลือกให้เป็น balance charge นะครับกดนี่ทีนึง ปึ้งอันนี้เลือกโหมด ให้เลือก LiPo นะครับ จะเลือก LiPo high volt นะอันนี้มันสำหรับแบต high volt เดี๋ยวแบตระเบิดนะครับ ไอออนไม่ใช่นะครับให้เลือกเป็น LiPo นะครับแล้วก็กด enter ทีนึง ทีนี้ก็ตามแอมป์ของแบตเรานะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย 2.2 2.2 แอมป์ 2,200 มิลลิแอมป์ก็คือ 2.2 ก็ตั้งที่ 2.2 นะครับเพิ่มลดได้ ถ้าให้ดีเราควรตั้งตามแบตนะครับสมมุติแบต 3,000 เราก็ตั้ง 3.0 แต่นี่มัน 2.2 2,200 ก็ตั้ง 2.2 โอเค แล้วก็กด enter ไป เวลาจะชาร์จกดแช่นะครับ มันก็จะถามว่า confirm enter ถ้า confirm จะชาร์จกดอีกทีหนึ่ง ก็จะเริ่มชาร์จนะครับ ชาร์จเสร็จมันก็จะตัดเอง ก็ดึงออก ดึง balance ออกดึงปลั๊ก main ออกแค่นั้นครับ โอเค นี่ครับถ้าเต็มแล้วนะครับมันจะร้องแบบนี้นะครับขึ้นว่า full นะครับ แล้วก็ กด stop อีกทีหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงออก ดึง balance ออกดึงนี่ออกแล้วก็จบเสร็จสิ้นครับผม